ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สิบสี่นะคะ เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ของแถวที่สิบสี่ตรงนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แถวที่สิบห้า พอจบแถวที่สิบสี่ตรงนี้นะคะ โซ่สามแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องเดิมช่องเดียวกันเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวที่สิบห้านะคะ แถวที่สิบห้า ตรงนี้จะเป็นโซ่ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ต่อไปนะคะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ หนึ่ง สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ ข้ามช่องนี้ไปนะคะ ไปพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมค่ะ ช่องเดียวกันค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปข้ามไปหนึ่งช่องนะคะ ไปที่ช่องนี้ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมค่ะ ช่องเดียวกัน หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง ข้ามช่องนี้ไปนะคะ ไปพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปข้ามช่องนี้ไปนะคะ ไปที่ช่องถัดไป หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ หนึ่งหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไปข้ามช่องนี้ไปนะคะ ไปที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปข้ามช่องนี้ไปนะคะ ไปที่ช่องถัดไปช่องนี้ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้นะคะ ข้ามช่องนี้ไปไปที่ช่องถัดไป หนึ่งหลักค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอที่ช่องเดิม ช่องเดียวกันหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ ข้ามช่องนี้ไป ไปพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันหนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปตรงติ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็โซ่ห้าอีกทีนึงนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ไปพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปเหมือนดอกนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ จนครบรอบแถวเลยนะคะ แถวที่สิบห้านะคะ พอเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่สิบหกกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับแถวที่ห้านะคะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สิบห้านะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ แถวที่สิบห้าเสร็จแล้วได้แบบนี้ มาถึงตรงนี้นะคะ ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายคือช่อง ช่องติ่งตุ่มปุ่ม <laughs> ปุ่มนี้นะคะ พอเราโซ่ห้าเสร็จแล้วปุ๊บ ตรงนี้ คือช่องสุดท้ายของแถวที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบหกนะคะ แถวที่สิบหกเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ช่องแรกเลยนะคะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะช่องนี้เลยนะคะหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกันนะคะหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะช่องนี้หนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกันค่ะหนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันค่ะหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป เราจะพอหนึ่งคอนะคะแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกช่องนะคะจนมาถึงกลีบนี้เลยนะคะ โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะช่องถัดไปคือช่องนี้ ช่องนี้ โซ่สองพอหนึ่งคอที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกัน โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะหนึ่งหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกัน โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะหนึ่งหลักค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกันหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะช่องนี้นะคะหนึ่งหลักค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันช่องนี้ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะแถวที่สิบหกนะคะ อันนี้คือดอกแรกช่วงดอกแรก ต่อไปค่ะเชื่อมดอกแรกกับดอกที่สอง เราจะพอหนึ่งคอค่ะที่ ช่องถัดไปช่องนี้ เราจะโซ่สองก่อนนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้เลยค่ะ ช่องแรก หนึ่งหลักโซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันหนึ่งหลัก โซ่สองค่ะ ค่ะเราก็จะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองนะคะเหมือนดอกแรกดอกนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะจนครบรอบแถวนะคะจนไปถึงตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สิบเจ็ดแถวสุดท้ายกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับแถวที่สิบหกนะคะก็จะ แบบนี้นะคะวนไปเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมาต่อแถวที่สิบเจ็ดแถวสุดท้ายกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่สิบหกนะคะเรามาถึง ช่วงสุดท้ายนะคะของแถวที่สิบหก ตรงนี้นะคะหลักสุดท้ายของแถวที่สิบหกนะคะตรงนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อแถวที่สิบหกก่อนนะคะ เราจะเชื่อมต่อหลักนี้เข้ากับหลักนี้ ควักธรรมดาค่ะที่บนหลักที่หนึ่งหลักนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่สิบหก นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบเจ็ดนะคะเราก็จะเริ่มต้นที่ ควักธรรมดาค่ะที่ ช่องถัดไปช่องแรกช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สามโซ่สามเป็นหลักที่หนึ่งนะคะต่อไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะที่ช่องช่องเดิมนะคะช่องเดียวกันกับหลักหลักโซ่นะคะสองหลักรวบพร้อมกันนะคะ หนึ่งค่ะ ที่ช่องเดียวกันสองหลักรวบพร้อมกันค่ะสองค่ะ รวบค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำติ่งนะคะโซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่โซ่ห่วงแรกนะคะ ตรงนี้ ได้แบบนี้นะคะ หลักที่หนึ่งของแถวที่สิบเจ็ด ต่อไปโซ่สองค่ะหนึ่ง สองค่ะ ต่อไปนะคะโซ่สองเสร็จแล้วพอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไปเราจะข้ามช่องนี้ไปไปที่ช่องนี้นะคะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดียวกันค่ะ สามหลักรวบพร้อมกันค่ะหนึ่งนะคะ พอหนึ่งคอค่ะหลักที่สอง พอหนึ่งคอหลักที่สาม ที่ช่องเดียวกันนะคะ รวบค่ะ รวบเสร็จแล้วทำติ่งนะคะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาเราจะย้อนมาที่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะรวบ รวบตรงนี้ให้หมดนะคะ เราจะควักธรรมดาจากตรงนี้เลย ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะ สามหลักในช่องเดียวกันรวบพร้อมกันค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ เราจะข้ามช่องนี้ไปนะคะ ไปที่ช่องนี้ สามหลักค่ะ รวบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สามค่ะ รวบค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดา แทงหัวเข็มเข้าตรงนี้นะคะ ย้อน ย้อนกลับมานะคะ ตรงนี้ ควักไหมมารัด รัดข้อตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ ได้แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนครบแถวเลยนะคะ วนไปทุกช่องเลยนะคะ ช่องนี้ ช่องที่เป็นคู่แบบนี้นะคะ ช่องที่เป็น V นะคะ แบบนี้ ช่องแบบนี้ทุกช่องเลยนะคะ จนมาถึงช่องนี้นะคะ ช่องสุดท้ายคือช่องนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับแถวที่สิบเจ็ดนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวถึงหลักสุดท้ายหลักนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงค่ะ วนไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สิบเจ็ดนะคะ เราเสร็จแล้วมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ จะเป็นจุดสุดท้ายนะคะ เราจะเชื่อมต่อ เอ่อ หลักสุดท้ายเข้ากับหลักที่หนึ่งของแถวที่สิบเจ็ดนะคะ พอเราทำตุ่มปุ่มนี้เสร็จแล้วก็โซ่สอง หนึ่ง สองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ควักธรรมดาเลยค่ะ เข้ากับหลักที่เป็นหลักโซ่หลักแรกนะคะ ของแถว แถวที่สิบเจ็ดหลักนี้นะคะ ควักธรรมดามานะคะ เสร็จแล้วเราก็ ขออีกนิดนึง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดไหมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ควักไหม ควักไหมลอดผ่านห่วงมาเลยนะคะ นะคะ แล้วเราก็เก็บไหมได้เลยค่ะ เก็บไหมเราจะใช้เข็ม เข็มสอยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ ใช้เข็มดึง เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือ แขนเสื้อ สองชั้นค่ะ ระบายสองชั้นค่ะ แบบนี้เลย นี่เลยนะคะ สองชั้นค่ะ คลิปต่อไปนะคะ เราจะทำเป็นคอเสื้อนะคะ คอเสื้อตรงนี้นะคะตอนนี้ยังกว้างมากเลยค่ะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ถักคอเสื้อกันต่อเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นเสื้อตัวใหม่กันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แขนเสื้อระบายสองชั้นก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเป็นคอเสื้อค่ะ อาจจะทำระบายหรือไม่ทำระบายเดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องทำให้คอมันเล็กลงด้วยค่ะ คอมันแคบลงด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ